Good life, good music.
Good Life ก็มิวสิกต่อกับแบงค์ธนบันนะครับคุณผู้ฟังอ่ะแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทางไลฟ์สดที่หน้าเพจด้วยนะครับ Sunshine พัทยาแฟนเพจนะใครที่เปิดมาก็จะเห็นว่าแบงค์ไม่ได้อยู่คนเดียวตอนนี้มีสองจออีกจอหนึ่งคือ COPTER ครับ COPTER จาก BoxxMusic นะครับสวัสดีครับ COPTER คร
สวัสดีครั
บั
บ สวัสดีครับ สวัสดีพี่แบงค์ครับ
มาแล้ว คุณเราเคยเจอกันในแบบระบบออนไลน์ที่เห็นหน้ากันทางไกล
ใช
แต่วันนี้คือคุณผู้ฟังครับใกล้มากนะครับน้องหน้าใสมากเลยอ่ะเออนะครับเอาวันนี้มาแล้วตัวจริงเสียงจริงแล้วก็มาเพราะว่าใกล้แล้วที่น้องจะไปขึ้นในคอนเสิร์ตนะครับก็คือวันพรุ่งนี้แล้วนะครับคอนเสิร์ตนี้แน่นอนว่าครั้งที่หนึ่งที่ผ่านมากระแสมันดีมากเลยอ่ะ
่ ครับขอบคุณครับ ครับผม ใช่ครับ ครับ
ใช่ป่ะจนกระทั่งกลับมาอีกครั้งในปีนี้แล้วก็พรุ่งนี้จะเกิดขึ้นแล้วนั่นคือคอนเสิร์ตที่ชื่อว่า
ถูกต้องครับ BOXX Vacation ครั้งที่สองครับ
นี่นะครับสถานที่จัดก็คือที่
ใช่ เอ่อโรงแรม Ambassador พัทยาครับ
ครับผมครั้งนี้ก็มาที่บ้านเราเลยอ่ะ
ใช่
นะครับบรรยากาศตรงนั้นดีมากเลยเนาะ
ดีมากครับเตอร์ชอบมาก
เหมาะกับการแบบเป็นคอนเสิร์ตดีๆแล้วก็อยู่แบบริมทะเลมากเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่มันชิลมาก
แล้ว แล้วยิ่งแบบศิลปินที่จะมาเจอกับพวกเราวันพรุ่งนี้นะคุณผู้ฟังครับแน่นมาก
แน่นมากใช่
หนึ่งนั่นก็คือ COPTER ขึ้นด้วยนะครับแอบถาม
แน่นอน
part ของ COPTER ก่อนดีกว่า COPTER part ของคุณเองอ่ะคุณมีเซอร์ไพรส์อะไรยังไงบ้างอ่ะพรุ่งนี้
<laughs> ครับ ครับผม จริงๆ ถ้าถ้า
ที่พอจะพูดได้
ถ้าคนที่ได้ดูเอ่อในในเพจ
อืม ครับ
BoxxMusic เนาะก็จะมีเวลาว่าแต่ละแต่ละคนขึ้นเวลาไหนบ้างเงี้ยในเวลาของเตอร์ถ้าใครสังเกตดูจะเขียนว่า
อ่าฮะ ครับ ครับ อือหือ
feat new artist
นี่ไง
featuring new artist
ตรงนี้แหละที่รู้สึกว่ามีความพิเศษเกิดขึ้นแต่
ใช่
New Artist อะมีใครอยู่บ้างอันนี้คือยังเผยไม่ได้
ใช่ครับ ซึ่งอันนี้ยังเผยไม่ได้เพราะว่า
นะครับ
เพราะว่าจะเป็นการเปิดตัวที่แรกที่คอนเสิร์ตนี้เลยครับเป็นศิลิปินใหม่ของ
ครับ ว
BoxxMusic
จริงเหรอ
ใช่ครับใช่
ซึ่งเขาก็คืออยู่การทำงานเสร็จแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยจริงๆจริงๆมีเพลงแล้วแล้วก็ใกล้จะปล่อยแล้ว
จนกระทั่งใกล้จะปล่อยแล้วล่ะอ๋อเหรอ อ๋อโอเค
ซึ่งจะเล่นในวันพรุ่งนี้เป็นที่แรก
นะครับแล้วขึ้น
ใช่ครับ
feat กับ COPTER เลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแต่ว่าในส่วนของ COPTER เองก็เตรียมเพลงที่เป็นซิงเกิลก่อนหน้ามาเล่นเยอะแหละ
แน่นอนใช่ใช่ใช่
ถูกป่ะ นะครับเราจะต้องซ้อมร้องกันเยอะมากๆเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ถูกป่ะเพื่อจะได้ไปสนุกกันแบบเต็มที่เนาะ
ถูกต้องครับ ใช่ใช่
นะครับมี part แบบซึ้งเต้นอะไรมาครบใช่ไหม
จริงๆจริงๆเต้ว่าทุกๆศิลปินนะครับใน
อ่าฮะ
part โชว์ของตัวเองอ่ะ
ครับ อือฮึ
จะมีครบรสทุกคนเลยไม่ว่าจะเพลงเศร้าที่ทุกคนอยากฟังเพลงสนุกที่เราจับจังหวะแล้วโยกได้
ครับ ครับ ครับผม
ทุกๆทุกๆศิลปินอ่ะจะมี part นั้นในโชว์ตัวเองหมดเลย
อือหือ
ใช่ครับ
นะครับทีนี้ COPTER ครับนอกจาก COPTER แล้วมีศิลปินท่านอื่นอีกมากมายเหลือเกิน
ครับ ใช่ครับ
คอปเตอร์ต้องไล่ให้เราฟังแล้วล่ะแม้ว่าเป็นโจทย์ยากมากสำหรับวันนี้เองก็ตามทีนะครับเยอะมากเดี๋ยวช่วยกันดูนะฮะมีใครบ้างนะคุณ
<laughs> อันนี้เป็นโจทย์ยาก ยากมาก ได้ครับ เอ่อก็จะมีพี่ๆวงวิชครับ
ครับผม
พี่ๆวงเพนประภา
อือหือ
นะครับมีเหมยสุพิชชาเนาะมีพี่ๆวันวัน
ครับ อืม
นะครับมีพี่บีนภัสสรครับ
ครับผม
มีพี่ปอยพัทเทรด
อ่า
เนาะแล้วก็มีพี่อิงค์วรันธร
ครับผม
อ่านี่แน่นอนแล้วก็จริงๆวันพรุ่งนี้แอบเผยนิดนึงว่าจริงๆจะมี
อืม ครับ
special show ด้วย
อ่าฮะ
ซึ่งจะเป็นวงอะไรเนี่ยอาจจะยังไม่บอกแล้วกันให้ดูรอดูเองวันพรุ่งนี้
บอกได้ไหมอ่ะ แต่ในข่าวมีแล้วนะบอกได้ปะ
บอกได้เนาะบอกได้เนาะจริงๆมีวันนันดอฟแต่แต่จริงๆมีอีกวงหนึ่งมีอีกวงที่จะเป็น
One and Off ใช่ป่ะ อ่า มีอีกเหรอเอาเหรอ
special show ใช่
อ๋ออันนั้นเดี๋ยวไปรอดูกันละกันเพราะถ้าเผยหมดนี้ก็คือจบกันแล้วทีนี้
ใช่ครับ ใช่ผมก็ไม่ต้องไปดูแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มันเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ได้ลุ้นอะไรเลย
<laughs> ใช่ครับ
นะครับพรุ่งนี้ได้ลุ้นแล้วก็ได้เจอโชว์แน่นอนทีนี้งานของเราเริ่มแต่กี่โมงอะครับพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้จริงๆเราเปิดลงทะเบียนตั้งแต่ประมาณบ่ายสองโมงครับแล้วก็วงแรกที่ขึ้นเนี่ยอ้อตกไปวงหนึ่งวงวงแรกที่ขึ้นนะครับจะเป็นวงจาก
ครับ อืม ครับ
Circle Music ก็เป็นเพื่อนบ้านกันกับกับ
ครับ
Box Music เรานี่แหละครับ
เอาเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ด้วยนี่
ใช่ก็คือวง
เออ
Lost Ship ครับพรุ่งนี้จะมาเป็นเหมือน
ครับ
Open Act
อ่าฮะ
ให้กับคอนเสิร์ต BOXX Vacation เราตั้งแต่เวลา
นี่ไง
เอ่อห้าโมงเย็น
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมหือเอาง่ายว่ารันยาวคุณผู้ฟังครับตั้งแต่ช่วงเย็นถึงช่วงดึกเลยอ่ะนะครับทีนี้เองอ่ะลงทะเบียนก็จะมีวิธีการด้วยนี่นาใช่ป่ะต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับใช่ครับ ใช่ครับจริงๆ จริงๆก็
อือหือ
จะมีการเตรียมบัตรประชาชนครับเพื่อที่จะเหมือนเหมือนแยกช่วงอายุด้วยเนาะเรื่อง wristband เอ่อสีของคนที่อาจจะอาอายุเอ่อยังเป็นเด็กอยู่จะเป็นอีกสีหนึ่งคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วบรรลุนิติภาวะแล้วก็จะเป็นอีกสีหนึ่งอะไรเงี้ยครับใช่ก็จะ
ครับ ครับผม ครับ อือหือ ครับแต่ย้ำว่าเข้าได้ทุกช่วงอายุนะคุณผู้ฟัง
เข้าได้ทุกช่วงอายุใช่ครับ
นะครับก็เท่ากับว่าใครที่ตอนนี้มีบัตรในมือแล้วเนี่ยไปอย่างสบายใจได้เลยแต่ว่าอย่าลืมเอาบัตรประชาชนไปเท่านั้นเอง
ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็ใครยังไม่มีบัตรทำยังไงอะคุณ
จริงๆ ตอนนี้ยังยังดูได้นะครับเอ่อเข้าไปเช็คบัตรได้นะครับที่
อือหือ ครับ
The Concert Application ครับ ตอนนี้เติมมั่นใจว่ายังเหลืออยู่
ครับ ใช่ไปซื้อกัน
ยังพอมีอยู่ ใช่หรือว่าถ้าใครยังไม่สะดวกที่จะเข้าไปดูในแอปก็ไปดูที่หน้างานได้
ครับ ครับผม
ใช่ครับ ก็จะมีการให้ให้จับจองกันได้หน้างาน
หนออ่ะแต่ว่าต้องรีบไปนะเพราะว่างานเนี่ยห้าโมงก็อย่างคอนเสิร์ตก็จะเริ่มแล้วล่ะเออนะครับกิจกรรมรอบงานก็สนุกมากด้วยอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ เริ่มแล้วใช่ครับ ใช่จริงๆมีกิจกรรมเยอะมากนะครับ
เออ นะครับมีอะไรให้เล่นบ้างอ่ะ
ซึ่งถามว่ามีอะไรบ้างเนี่ย
อืม
ไม่รู้จริงๆ
อย่างน้อยก็คือไปถ่ายรูปเล่นได้ละหนึ่งละ
ใช่แต่จริงๆจะมีเรื่องถ่ายรูปเล่นแล้วก็แต่ว่ามีกิจกรรมหลายอย่างที่ทำให้ทุก
เออ ใช่ของสปอนเซอร์เนาะ
ใช่ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าได้มีส่วนร่วมกับคอนเสิร์ตนี้ได้มีส่วนร่วม่ได้ใกล้ชิดศิลปินอะไรเงี้ยเตอร์ว่าใช่ใช่
อืม ครับ ใช อ่ะถูกต้องแล้วก็ของที่เป็น limited edition อะไรอย่างเงี้ย
ใช่มี merchandise จากศิลปินเสื้อผ้าหมวกถุงผ้าอะไรต่างๆนานาครับใช่
อืม ครับ ครับ COPTER มีของที่เป็นสินค้าของเราเองมะ
จริงๆมีมีเยอะอยู่ครับมีทั้งเสื้อเสื้อยืดสองเวอร์ชันเลยแล้วก็มีเป็นหมวกด้วยหมวก
อ่าฮะ อือหือ ครับ
bucket
อ๋อเหรอ่
ใช ใช่ใช่ที่ที่จะเอาไปขายในงานนี้ใช่ครับ
อ่า ครับก็คือเอาง่ายนะไม่ใช่แค่มีบัตรอย่างเดียวนะมีเงินด้วยนะคุณผู้ฟังพรุ่งนี้เอาเงินไปซื้อของด้วย
ต้องมี <laughs> จับจองกันได้ครับยังเหลือืเยอะเลยครับผม
อ ม ใช่ใช่เพราะว่าอย่างน้อยอ่ะเรารักคนไหนก็แล้วแต่ต้องมีของเขาละหนึ่งแล้วก็สิ่งที่ท่านอื่นที่เราต้องควรค่าเก็บไว้ก็คือซื้อเก็บเลย
ใช่ ใช่
จริงๆนะครับ
หวังว่าจะเห็นทุกคนใส่เสื้อ COPTER ไม่ก็หมวก bucket มายืนดูคอนเสิร์ต
อืม อ่าฮะ มายืนดู
COPTER ใช่
ช่วงจังหวะแบบ COPTER ขึ้นเอาง่ายนะซื้อของทุกวงแหละแล้วจังหวะใครขึ้นน่ะเอาของคนนั้นออกมา
ใช่ ใช่ ใส่ออกมาใช่
เออจะได้เป็นกำลังใจให้กันด้วย
ถูกต้องครับใช่
นะครับทีนี้เองอ่ะคุณผู้ฟังย้ำนะพรุ่งนี้งานจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเย็นเลยถึงช่วงดึกเลยนะครับก็รีบไปลงทะเบียนแล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตกันได้นะครับมีแค่พรุ่งนี้เท่านั้นนะกับคอนเสิร์ตครั้งนี้อาย้ำชื่อคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ Box BOXX Vacation Concert ครั้งที่สองครับผม
ครับ ครับผมรับประกันว่าสนุกแน่นอน
ใช่ครับ
แล้วก็มันซะหน่อยแค่เผยมาเซอร์ไพรส์เลยว่าเยอะมากๆแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้ยังเหลือที่อุบไว้อยู่อีกด้วยอ่ะเออนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ต้องไปดูกันครับ
อ่ะหนึ่งนั้นก็คือจะมีเพลงใหม่นี่แหละที่จะไปเล่นในคอนเสิร์ตด้วยนะครับนั่นคือเพลงชื่อว่า
ครับ ใช่
สิบเอ็ด นาฬิกา
สิบเอ็ดนาฬิกาใช่ครับ
เพลงนี้เคยคุยกันไปแล้วแล้วก็เราเปิดคลอๆอยู่ตอนนี้นะเป็นเพลงที่ความหมายดีมากเลยอะคุณ
ใช่ ขอบคุณครับ
ขอย้อนความกลับไปหน่อยว่าคุณแต่งขึ้นมาจากความรู้สึกอะไรนะตอนนั้น
โอเคตอนตอนนั้นเนี่ยเพลงนี้มันเกิดขึ้นจาก
อืม ครับ
เอ่อซิงเกิลก่อนหน้านี้ครับต้องเท้าความไปเนาะเตอร์มีเพลงชื่อว่าเลิกคิดถึงไปทางไหนครับซึ่งก็พูดถึงความคิดถึงแต่ว่า
ครับผม อือหือ ครับ ครับ
อาจจะพูดพูดในมุมมองของคนที่
อือหือ
เราอาจจะพูดแล้วปากไม่ตรงกับใจ
ครับ
พูดไม่ค่อยตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยครับ
อือหือ
เพลงสิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยก็คือเป็นเหมือนคนที่ฉันยอมรับแล้วว่า
ครับ
ฉันฉันคิดถึงเธออะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยเกิดเพลงนี้ขึ้นมา
อือหือ ครับ
ร่วมกับอารมณ์ในช่วงนั้นเตอร์รู้สึกว่า
อืม
เออเราอยากมีเพลงช้าที่มีเมโลดี้แบบไทยๆ
ครับ
ฟังง่ายๆคนไทยเข้าใจง่ายอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยเกิดเป็นเพลงนี้ขึ้นมาด้วยความรวดเร็วมากๆ
อือหือ ครับเร็วมากนี่คืออยู่ในวันนั้นเลยถูกปะ
ใช่ อยู่ในมันนั่นเลยวันวันที่เรารู้สึกว่าเราอยากเขียนแล้วเราก็เหมือนหยิบกีตาร์มาแล้วก็แบบมันมาด้วยความธรรมชาติเลยครับแล้วก็
อ๋อ ครับ ครับ อืมครับ อ๋อเออเออเออ
อยู่ดีเมโลดี้ก็มาเองอะไรเงี้ยแล้วก็เนื้อร้องก็ก็ตามมาเลยแบบใช่
ครับ ก็มา แล้วคุณคิดถึงใครอะตอนนั้นนะพอจะแบบบอกได้ไหมมันมีความมันต้องมีแหละติ๊งหนึ่งที่มันทำให้มาต่อของเนื้อเพลงได้อ่ะเออ
ครับ จริงจริงๆทุกเพลงของเตอร์มันจะ
ครับ
based on true story
อืม ของเราเอง
ของเราเองใช่เพราะฉะนั้นโอเคในในตอนนั้นเราอาจจะไม่ได้มีใครที่เราโอ้คิดถึงเป็นพิเศษแต่ว่าเตอร์รู้สึกว่าอยากเขียนเพลงที่มัน
อือหือ ครับ อ่าอ่าอ่า
มันพูดถึง
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวแทนของการพูดถึงความคิดถึงใช่ไม่ว่าจะคิดถึงบ้านเอ่อที่ต่างจังหวัดก็ได้คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ครับคิดถึงแฟนเก่า
ความคิดถึงบ้างอืมครับ อืม ครับ อือหือ ครับ
คิดถึงคนที่จากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันอยากให้มันเป็นตัวแทนของความคิดถึงทั้งหมดเลยก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมา
ครับ อือหือ นี่ไง แล้วชื่อเพลงก็เก๋มากๆเลยมันเกิดขึ้นจากการที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเห็นนาฬิกาเลยเหรอ
ครับ ใช่ <laughs> สิบนาฬิกาใช่มันคือมันคือเวลาที่เตอร์ตื่นนอนแล้วก็แล้วก็ขึ้นมาเขียนเพลงนี้เลยครับแล้วก็
ถูกป่ะสิบเอ็ดนาฬิกาเออ ครับ ครับ อือหือ
รู้สึกว่าเออถ้าเราถ้าเราจะตั้งชื่อเพลงสมมติใจยังมีแต่เธอมันก็จะรู้สึกว่า
ครับ อืมอืมอืม
มันธรรมดาไปอ่ะ
เนาะไม่มี symbolic อะไรเลยอ่ะ
มันมันมันไม่น่ากดเข้ามาดูอย่างเงี้ยเตอร์เป็นคนรู้สึกว่าถ้าชื่อเพลงน่าสนใจอ่ะอย่างน้อยๆเราก็เรียก
เออครับ อือหือ
attention ได้ให้คนเข้ามาดูอะไรเงี้ยครับ
อือหือ ครับผม
ก็เลยโอเคงั้นสิบเอ็ดนาฬิกาเลย
นี่ไงเห็นไหมแค่ตื่นก็ได้ชื่อเพลง
ใช่ ใช่
แค่ตื่นขึ้นมาก็ได้เนื้อต่อ
ทุกอย่างเป็นชื่อเพลงได้หมดครับ
เนาะเออนะครับทีนี้เองเนี่ยใน part ของตั้งแต่ความเล่าเรื่องราวออกมามันแบบผสมผสานลงไปแบบลงตัวมากเลยในทุกท่วงทำนองของคุณน่ะ
<laughs> ครับ
คุณคุณคิดว่ากระแสมันจะดีขนาดนี้ไหมตอนนี้มันปล่อยไปกระแสกระแสมันดีมากเลยเนาะ
ใช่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 
เออ นะครับต้องถามถึงความรู้สึกดีกว่าที่เราเห็นกระแสในการแบบคนเข้าไปคอมเมนต์ณตอนนี้เยอะขนาดนี้อืม
ครับ ครับ จริงๆอันอันนี้ขอขอ
ครับ
ขออนุญาตกล่าวถึงแล้วกันเนาะคือ
ครับ อือฮึ
ตอนแรกเพลงของเตอร์ก็มาค่อนข้างดีเลยครับ feedback ค่อนข้างดีเลยจากแฟนคลับของเราเอง
ครับ อืมครับ
ทีนี้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
มีคุณนุนิว
ใช่ ๆ
เอาเพลงนี้ไปร้องลงลง
ไปร้องอืม
TikTok
ครับ
ซึ่งเตอร์ไม่รู้ตัวด้วยนะครับเพราะว่าเออเออตอนแรกเราไม่ได้รู้จักการเป็นการส่วนตัวเตอร์เนี่ยเป็นคนติดตามตามนุนิวนี่แหละฟังเพลงเขาฟังอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อะ ฮะ ครับ ครับ ใช่ครับ
พอเขาเอาไปร้องเตอร์ก็รู้สึกเฮ้ยเขารู้จักเราด้วย เขารู้จักเพลงเราด้วย
อื ม
เขาฟังเพลงเราด้วย
ครับ
ที่ที่น่ารักมากๆเลยคือแฟนคลับของนุนิวเขาตามมาฟังเพลงเราจริง
ครับ ใช่
ๆ
ๆ จริง
แล้วเขาแบบเข้ามาเม้นเต็มเลย ถ้าใครเข้าไปดู
ว่าตามมาจากคุณนุนิว
ว่าตามมาจากคุณนุนิวอะไรเงี้ยโอ้ต้องขอบคุณแฟนคลับนุนิวมากๆที่น่ารักกับเตอร์มากๆ
อืม นะครับ
แล้วก็
เนาะ
support กันมากๆใช่ครับแล้วก็ขอบคุณชาวเมิร์ฟด้วยครับแฟนคลับของเตอร์เองที่
อืมอ่าแล้วก็อือฮึ ครับ
support กันมาตลอด
จะทำให้เพลงมันไปของมันได้เรื่อยๆจริงๆนะคุณผู้ฟังก็ต้องช่วยกันในการสนับสนุนนี่แหละนะครับ part เอ็ม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
วี ก็ดีมากๆด้วยเราเคยถามเตอร์ไปแล้วล่ะแต่ขอถามอีกรอบนึง
ครับ ครับ ได้ครับ
เขากลับมาอ่านข้อความบนต้นไม้ไหมครับ
น่าจะยังกินเบอร์เกอร์อยู่อเมริกาอยู่ไหม
เออ
<laughs> ยังไม่กลับมา
เนาะ มันรู้สึกขัดใจมากคุณผู้ฟังเอาจริงๆใครที่เคยดูเอ็ม
<laughs> ใช่
วี แล้วเนี่ยจะรู้สึกเหมือนแบงค์แหละว่าใครรู้สึกแล้วเราสงสารพระเอกเนาะที่เราไม่รู้ว่าเขากลับมาอ่านหรือไม่กลับมาอ่านอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพระเอกเขาพรั่งพรูเต็มไปหมดเลยอ่ะกับความรู้สึกคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะถามถึงเรื่องราวของ
ครับ ครับ ใช่ใช่ ครับ ครับใช่ครับ
part เอ็ม วี ว่า
ฮะ
ก่อนจะมาเป็นแบบนี้ได้เราคิดและคุยกันขนาดไหนครับอืม
จริงๆเตอร์มีตั้งแต่ตอนเขียนเพลงอะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่เตอร์เขียนเสร็จปุ๊บเตอร์เห็นภาพ
ครับ อือหือ
เอ็ม วี เลย
ครับ
ว่าอยากได้ story ประมาณไหนอะไรเงี้ยก็มันเกิดขึ้นด้วยความรวดเร็วมากๆครับ
อ่าฮะ
พอเราคิดออกเตอร์ก็เหมือนยกหูหาครีเอทีฟพี่พี่ครีเอทีฟเลยว่า
ครับ อือหือ
เออ
ครับ
เตอร์อยากได้ เอ็ม วี ที่ที่พูดถึงเรื่องของนักเรียน แล้วก็เออเกิดขึ้นในยุค
อืม
สองพัน จะได้มีความรู้สึกว่าถ้ามันคิดถึงแล้วมันเออมันบอกกันยากมันส่งไม่ถึงอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอออยากให้มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาสองคนต้องแยกจากกัน
อ่า มันคิดถึงกันแล้วมันบอกกันยากเออ ครับ อือหือ ครับ อ่าฮะ
แล้วต้องไกลกันมากๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ใช่พอเราได้ได้เส้นเรื่องแบบนี้เตอร์ก็เอาไปคุยต่อกับเออพี่ผู้กำกับ
ครับ อือหือ
ใช่ชื่อชื่อพี่อ๋อนะครับพี่ผู้กำกับเขาก็เออเอาไปพัฒนาต่อให้เกิดเป็นเรื่องของเนี่ยเออไปเรียนต่อที่อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ฉากไคลแม็กซ์
ครับ อือหือ ครับ อือหือ
ที่ต้องไปเขียนไว้แล้วก็ติดไปที่ต้นไม้อะไรเงี้ยใช่ก็เป็นเป็นส่วนของพี่ผู้กำกับที่เพิ่มเติมเข้ามา
ใช่ใช่ใช่ อือหือ
ใช่ครับ
นะครับอ่ะคุณผู้ฟังเนี่ยเล่าแค่เนี้ยอาจจะรู้สึกประมาณหนึ่งแต่ถ้าไปดู เอ็ม วี ก็จะรู้สึกซึ้งไปมากกว่านี้จริงๆอ่ะนะคุณผู้ฟังก็อย่าลืมไป search ดูเนาะสิบนาฬิกา
ใช่ อยากให้ดูครับ ใช่
COPTER เจอเลยนะครับแล้วก็จะได้เห็นว่าจริงๆแล้วมันก็จะคิดตามภาพอย่างที่คุณบอกอะว่าคนเราแต่ก่อนเนี่ยมันมีหนทางเดียวจริงๆนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
คือการรออะแล้วก็รอแบบไร้จุดหมายด้วยนะเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะส่งกลับไหมหรือเขาจะมาอ่านหรือจะมาเห็นหรือจะมาเจอไหมอะไรเงี้ยแต่นี้คือแบบแค่ส่งไปไลน์ก็ได้แล้วก็ได้เนาะเออ
ใช่ครับ ใช่ อืม อืม ใช่เดี๋ยวนี้มันเร็วใช่ครับ
จริงๆนะครับอาจารย์ก็ไป search ดูกันเยอะก็แล้วกันนะครับ
ใช่ครับฝากไหมครับ
เนาะแต่เห็นว่าเราเองก็จะมี plan เพลงเรื่อยๆล่ะนะครับทีนี้เพลงต่อไปของเราจะอีกนานแค่ไหนครับ
ใช่ จริงๆอีกไม่นานเลยครับ
อือหือ ครับ
ถ้าถ้านับจากวันนี้
อือหือ
น่าจะอีกไม่ถึงหนึ่งเดือน
อุ๊ย
ใช่ครับ
ดีจังเลยอ่ะ
ใช่ใช่
เท่ากับว่าคือพฤษภาคม
พฤษภาคม
เจอแน่นอนเลย
เจอแน่นอนใช่ครับ
นะครับเพลงใหม่นี้จะเป็นในทิศทางแนวยังไงต่อดีฮะคอปเตอร์
ครับผม จริง ๆ ตอนทำเพลงนี้ออกมาเสร็จนะครับ แล้วก็ได้เปิดให้กับ
ครับ อือฮึ
พี่ๆหลายๆคนในค่ายเนาะรวมถึงทั้งตึกเราเลยได้ฟังอะไรเงี้ย
ครับ อ่าฮะ
เตอร์เองอ่ะอาจจะอาจจะยังบัญญัติไม่ถูกว่ามันเป็นแนวอะไรแต่พี่ๆเขาจะเรียกกันว่า
อืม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 ครับ
เพลงเนี้ย
ครับ
มันมีความ อาร์ เอส
อ๋อเหรอ
มันมีความ
กลิ่นอายของมันใช่ไหม
มีความ เจ อาร์ Boy อะไรบางอย่างเนี้ยซึ่งเตอร์ก็เลยถามพี่ๆว่า
เออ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 ครับ อือหือ
เจ อาร์ Boy คือ
คือใคร
คือใครครับ
<laughs> เขาคือพี่น้องดูโอที่ดังมากไง
ก็เลยไปฟังเพลงเขาก็เลยตามไปฟังเพลงเขาโอ้เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจริง
เออใช่ ครับ
ซึ่งเราไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าเราอ่ะเราอาจจะไม่ทันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืมอืมอืมเพราะเราก็คืออาจจะไม่ทันในยุคนั้นอยู่แล้วเออ
มันให้อารมณ์แบบนั้นอะไรเงี้ยซึ่งก็เลยรู้สึกว่า
ครับ อือหือ
appreciate ที่พี่ๆรู้สึกแบบนั้นอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่ครับก็จะเป็นแนว
อือหือ
ที่ก็ต้องบอกว่าก็เป็นรักที่ไม่สมหวังแหละ เป็นผู้ชายที่
อืม
loser เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าจะเล่าในมุมไหน
ครับ
อันนี้อาจจะต้อง
ต้องติดตามเลยต้องรอฟังนะคุณผู้ฟังก็ปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะครับฟังผ่านคลื่นเราก็ได้หรือไม่ก็เดี๋ยวไปรอ search ดูเอ็ม
รอฟัง ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ได้เลย
วี เหมือนเดิมเนาะ
ได้เลยครับ
เอ็ม วีถ่ายไปยังอ่ะ
เอ็ม วี จริง ๆ ยังไม่ถ่ายครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง
ยังใช่ไหม
เออเขาเรียกว่า
อือฮึ
pre-production เนาะเตรียมถ่ายใช่ครับใช่ครับ
ครับ โอเคก็แสดงว่าต้องมีเส้นเรื่องประมาณหนึ่งแล้วอะอุ้ย
มีเส้นเรื่องแล้วเรียบร้อยใช่ครับ
ตายแล้ว เนี่ยแล้วต้องมีให้ลุ้นดูตลอดเลยอะอันที่เรายังติดใจเราอยู่เลยอันใหม่จะเป็นยังไงก็ไม่รู้
<laughs> ต้องรอดูใช่ต้องรอดู
เออรอดูกันละกันนะคุณผู้ฟังนะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนจะฝากช่องทางกันเดี๋ยวให้คอปเตอร์วันนี้ไหนก็มาแล้วเนี่ย
ครับผม ครับ ครับ
สิบนาฬิกาแบบสดๆตรงนี้มันต้องมีแล้วว่าเออนะครับซึ่งเขา
ได้เลยได้เลยครับ
warm มาแล้วด้วยเพราะเดี๋ยวเขาต้องไปขึ้นแบบว่าไปขึ้นอะไรนะ sound check ถูกป่ะ
ใช่ครับ
ก็ต้อง warm มาแล้วเรียบร้อยฉะนั้นก็คืออ่ะเดี๋ยวมาฟังพร้อมกันเลยนะคุณผู้ฟังสำหรับ
ใช่ครับ ได้ครับ
สิบนาฬิกาแบบสดๆจาก COPTER ครับผม
นะครับ
ใจยังมีแต่เธอ มีแต่เธอผู้เดียว ไม่มีใครมาแทน ไม่มีใครข้องเกี่ยว เธอยังเป็นที่รัก เป็นที่รัก ยังคงรัก ยังคงรักแต่เธอแค่เพียงคนเดียว ใจมันยังเรียกร้อง ยังคงมองหาเธอ แต่มองไปทางไหนก็คงไม่ได้เจอ ทำได้เพียงแค่ฝันได้แค่นั้นได้แต่เพ้อนอนละเมอถึงเธอ ใจยังคิดถึงเธอไม่ลืม
คุณเพราะมากเลยอะเหมือนเลยเหมือนใน master เป๊ะเลยอะหุยตายแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขนลุกมากอยู่ตรงฝั่งนี้
เฮ้ยจริงเหรอ โอ้ต้อง ขอบคุณมากครับ
เออ ยังบอกอยู่ว่าเสียดายที่วันนี้ไม่ได้แบบพกกีตาร์มาด้วยเพราะว่ากีตาร์ของเขาอยู่คอนเสิร์ตแล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะครับมันก็จะได้แบบให้เล่นตั้งแต่ต้นจนจบเปิดช่วงรายการเราไปเลยอย่างเงี้ย
ถ้าใครอยากฟังแต่ต้นจนจบก็ต้องรอฟังพรุ่งนี้ครับผม
เออพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้เนาะ เออนะครับพรุ่งนี้ได้เจอแน่นอนนะอ่ะเดี๋ยวท้ายนี้ให้
ใช่
COPTER ฝากช่องทางในการติดตาม
ครับ
COPTER หน่อยสิครับอือหือ
ครับผมก่อนอื่นเลยขอฝาก คอนเสิร์ตวันพรุ่งนี้ก่อนละกันเนาะนะครับ BOXX Vacation ครั้งที่สองนะครับก็เราจัดที่โรงแรม
อ่ะได้ได้เลยได้ เลย ครับอือหือ
Ambassador นะครับพัทยานะครับมาถึงพัทยาเลยเนาะก็อยากให้ทุกคนมาเจอกันเยอะๆครับเพราะว่าศิลปิน
ครับ ใช่
BoxxMusic เรายกกันมาทั้งค่ายเลยแล้วก็ยังมี Special Guest มี Special Show อีกมากมายนะครับยังไงพรุ่งนี้มาเจอกันเยอะๆนะครับ
ครับ อือ หือ นี่ไง
ครับผมแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามของเตอร์นะครับผมก็เอ่อ
นะครับ
Twitter นะครับ Facebook Instagram นะครับชื่อเดียวกันคือ Copter Smurf ครับ
ครับผม
แล้วก็ใครอยากติดตามเอ่อผลงานของศิลปินคนอื่นใน
อืม
BoxxMusic ก็เข้าไปดูได้ที่ BoxxMusic Official ทุกช่องทางเช่นเดียวกันครับผม
นะครับ แล้วชอบความใกล้ชิดของคุณกับคนที่เขาไปตามคุณมากเลยนะเพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี้ยคุณไปแอบว่าตั้งคำถามไว้ใน
ใช่
Instagram แล้วก็มีคนเข้าไปแบบว่าถามนั่นนี่คุณก็จะไล่ตอบแล้วก็มีความแปลกๆอะไรของแบบคนที่
ใช่
<laughs> ในตามคุณก็แบบว่า
<laughs> ใช่
อ่ะมีแซวกลับอะไรกลับอะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะคุณผู้ฟังไปตามดูนะเพราะว่าเขาก็คือเล่นแล้วก็ตอบทุกคนจริงๆด้วย
ใช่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  ทุกคนครับตอบทุกคนใช่ครับผม
นะครับใน Copter Smurf นะฮะก็รับประกันว่าจะได้ใกล้ชิดกันมากกว่านี้แน่นอนนะครับพรุ่งนี้สู้ๆนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ขอบคุณมากครับพี่แบงค์ก็ดูไหมครับ
นะครับแล้วเห็นว่า พรุ่งนี้เหรอไม่ไม่น่าจะได้ไปอ่ะคุณเพราะว่าพรุ่งนี้เราติดธุระ
โอ้ โอ้เสียดายมาก
เออแต่เอาจริงๆก็คือทราบข่าวมานานแล้วแล้วก็อยากไปอยู่เนาะแต่ไม่เป็นไรก็คือฝากกำลังใจไปกับศิลปินทุกๆคนด้วยกันละกัน
ขอบคุณมากครับ
นะครับแล้วก็ COPTER เห็นว่าครั้งที่แล้วครั้งที่ครั้งก่อนหน้านู้นน่ะขึ้นวงแรกถูกปะแต่ครั้งเนี้ย
อ๋อใช่ครับ
ขยับขึ้นมาอยู่แบบกลางๆ
อยู่อยู่ตรงกลางเลยใช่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 
เออ นะครับฉะนั้นคุณผู้ฟังอย่าพลาดนะดู schedule ดีๆว่าใครอยู่กี่โมงนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันไม่งั้นเดี๋ยวคุณไปแล้วเดี๋ยวเลยศิลปินเข้าไปแล้วเขาไม่มีแบบว่า
อ๋อใช่
<laughs> เขามีเล่นกลับนะ
<laughs> เดี๋ยวไม่ได้ดู
เออเดี๋ยวมันเลยเวลาอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นไปก่อนเวลานะครับอ่ะย้ำเวลาลงทะเบียนอีกรอบนึงฮะ
<laughs> ใช่ครับ ครับผมพรุ่งนี้เปิดลงทะเบียนตั้งแต่ประมาณสิบสี่นาฬิกาครับบ่ายสองโมงครับผมใช่ครับ
ครับ ครับผม นะครับก็รีบไปลงทะเบียนแล้วก็อย่าลืมบัตรประชาชนนะครับถือไปด้วยนะเพราะว่า
ใช่ครับ
wristband จะแยกสีกัน
ใช่แล้ว
นะครับขอบคุณมากนะ COPTER นะวันนี้นะ
ขอบคุณพี่แบงค์มากคร
ไว้เจอกันใหัม่โอกาสหน้าขอบคุณมากเลยและสวัสดีนะครับสวัสดีครับคุณ
บ
Good life, good music.